อันนี้กำลังดริปใช่ไหมครับ
ครับผม ชอบดื่มกาแฟดริปไหมครับ
ก็กินอยู่ แต่ไม่ไม่ได้ทุกวัน กาแฟดริปก็คือ กาแฟที่ ไม่ได้ผสมตัวกาแฟลงในน้ำร้อน ก็คือพูดง่ายๆว่า ราดน้ำร้อนผ่านกาแฟ แล้วก็ เอาน้ำกาแฟนั้นนะ มาดื่ม กาแฟทั่วๆไปก็เป็นกาแฟที่ผสมลงในน้ำ อันนั้นก็เรียกว่า instant coffee คือเนื้อกาแฟผสมลงในน้ำ ส่วนส่วน drip coffee ก็คือ ราดน้ำ ผ่านกาแฟ โดยเนื้อกาแฟเนี่ยไม่ลงไปผสมในน้ำ แล้วเราก็จะได้น้ำกาแฟที่มัน รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือหลักๆแล้วกาแฟก็มีสองประเภทก็คือ instant กับ drip นะครับ ส่วนที่พี่เขากำลังทำอยู่ก็คือ drip coffee อันนี้ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยใช่ไหมพี่
ครับต้องชั่งน้ำหนัก
อ๋อ
แล้วก็อุณหภูมิความร้อนนี่ก็ต้องได้ด้วย แล้วก็เวลาที่เราดริฟต้องจบภายในเวลาที่เรากำหนดไว้ด้วย
อ๋อ ทั้งอุณหภูมิทั้งน้ำหนักทั้งเวลา
ครับอันนี้ผมใช้ประมาณยี่สิบกรัมเวลาก็ประมาณสามนาทียี่สิบ
อันนี้
ครับ
นี่มันชื่อว่าอะไรครับนี่
อันนี้เป็นดริฟคั่วกลางของดอยช้างครับ
ช้า
อ๋อ กินเรื่อยๆได้กาแฟ
ครับ
อุณหภูมิเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยน กาแฟดริปนี้ก็เหมือนกันเวลาร้อนก็กินแบบนึงเวลาอุณหภูมิมันเปลี่ยนรสชาติก็จะเปลี่ยนตามจะได้รสชาติอีกแบบ
วันนี้เรามาดื่มกาแฟร้านบ้านเราดริฟ บ้านเราดริฟคาเฟ่นะครับ ก็ บรรยากาศในร้านก็ออกแนวแนววินเทจ art art หน่อยนะครับ เจ้าของร้านก็
ขึ้นโลมาแล้วตัว
นั่นแหละเหมือนที่เห็นครับ
ไปขึ้นโลมาแล้ววะ
ศิลปินจ๋าเลย
โลมาสิอะไรจะไปมาก่อนไป
ตกแต่งร้านก็วินเทจ <coughs> หายากนะครับบรรยากาศร้านแบบนี้ ถ้าว่างๆนี่ผมจะมาอยู่บ่อยเหมือนกันนะครับ สไตล์การตกแต่งร้านก็แนวแนวเนี้ยฮะ อย่างที่เห็น มีซาวบรรเลง เบาๆ ร้านจะอยู่ตรง ก่อนถึงตลาด ตลาดโต้รุ่งหลังธนาคาร กสิกร ในเมืองสตูลนี้ครับ นี่ปากซอยทางเข้า ถนนนี้เป็นถนนวันเวนะครับต้องเข้าทางนี้ทางเดียว แล้วก็ เข้ามาปั๊บ ก็มาเจอหน้าร้านอย่างนี้นะครับ อยู่ขวามือแวะได้เลยนะครับ หน้าร้านก็จะมีที่นั่ง อ่านี่บริเวณหน้าร้าน เข้ามาข้างในก็จะเป็นแกลเลอรี่ งานศิลปะ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับ ไม่หวือหวา แต่ก็ไม่ขาด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอแนวๆเดียวกัน กับเจ้าของร้าน พวกคอกาแฟต่างๆ ใครผ่าน ไปผ่านมาทางนี้ที่เป็นคอกาแฟก็เชิญแวะเวียน ร้านนี้ได้นะครับ ผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับทางร้าน แต่ว่ารู้สึก ประทับใจการตกแต่งร้าน แล้วก็มิตรภาพของเจ้าของร้าน นะครับ บ้านเรา ยิฟคาเฟ่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ